ผมย้ายมาอยู่หอพักนักศึกษาตอนปีหนึ่ง หอเก่ามาก ใครๆก็บอกว่ามีประวัติ แต่ผมไม่เชื่อ ผมมันสายวิทย์ พิสูจน์ได้ค่อยเชื่อ คืนแรกก็เจอดีเลยครับ ตอนเที่ยงคืนกำลังอ่านหนังสืออยู่ดีๆ ได้ยินเสียงคนเดินลากเท้า เอียด เอียด มาจากห้องข้างๆ ทั้งๆที่ห้องนั้นไม่มีคนอยู่ ผมรีบปิดหนังสือ คว้าหูฟังมาใส่ เปิดเพลงดังๆ กลบเสียง แต่เสียงมันก็ยังดัง ดังกว่าเดิมอีก ผมเลยตัดสินใจลุกไปดูที่หน้าห้อง พอเปิดประตูเท่านั้นแหละ เฮ้ย ใครวะ ผมเผลออุทานออกมา เพราะเห็นเงาตะคุ่มคุ่มอยู่หน้าห้องข้างๆ พอมองชัดๆ เงาที่ว่าก็หายไปแล้ว เหลือแค่ความว่างเปล่ากับเสียงลมที่พัดวูบเข้ามาในห้อง ผมรีบกลับเข้าไปล็อกประตู สวดมนต์ทั้งคืนแทบไม่ได้นอน รุ่งเช้าเลยไปถามป้าแม่บ้าน ป้าแกก็เล่าให้ฟังว่า ห้องนั้นเมื่อก่อนมีคนตาย ตายเพราะอะไร ป้าแกไม่บอก ตั้งแต่วันนั้นมา ผมได้ยินเสียงแปลกๆทุกคืน ทั้งเสียงคนร้องไห้ เสียงกระซิบข้างหู บางทีก็เหมือนมีคนมาเคาะประตู ผมแทบไม่ได้พักผ่อน อยู่คนเดียวได้ไง ก็ต้องทนครับ เพราะผมไม่มีเงินย้ายหอ ถ้าคุณยังไม่หายขนลุก อย่าลืมกดติดตามขนลุก Thailand แล้วพบกันใหม่ในความมืดตอนหน้า